เสือเดินผ่านภูเขาจ้ะเกิดพศสองห้าสี่หนึ่งอายุยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด มีใครอายุน้อยร้อยล้านมาอยู่แถวนี้ไหมเออน้อยร้อยล้านนะคะนะสามสี่ห้าดีประตูงานเปิดประตูใจเปิดนะคะไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับผู้หญิงนะแต่หนุ่มๆไม่ใช่ว่าจะไม่ดีดีเหมือนกันนะคะนารีอุปถัมภ์สัปดาห์นี้ใครทำเกี่ยวกับอาหารการกินใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะใครมีคน support ดูแลเนาะถือว่าโดดเด่นและดีใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองก็ work แต่ต้องขยันให้มากถ้าใครเป็นลูกจ้าง อันนี้ดวงดีวาสนาดีนะมีลุ้นโชคแต่ต้นสัปดาห์เลยเทพีโชคมาเปิดประตูก่อนชาวบ้านเขาเลยนะคะประตูเงินกับปิด เป็นสถานการณ์รอบข้างด้วยตัวเราดีแต่ เรื่องของคนอื่นเรื่องบริวารลูกเต้าหมาแมวเพื่อนฝูงหรือคนที่เราต้องดูแลต้องแคร์เนี่ยดวงวันที่ ห้าหกเดี๋ยวนะสามสี่ห้าดีหกเจ็ดแปดไม่ค่อยดีจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจบางทีน้ำตาตกในเพราะคนอื่นระวังเรื่องเงินเงินทองทองด้วยมีโอกาสถูกหลอกแต่บางคนก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเรื่องเงินเพราะเงินมันเข้าช้าๆหรือมีรายได้ทางเดียว นะคะเนาะ เออไม่ค่อยดีแต่บางคนก็เป็นหวัดเป็นไอไม่สบายกังวลใจเรื่องของคนอื่นเนาะเรื่องของตัวเองก็ส่วนหนึ่งห่วงลูกห่วงเต้าห่วงเพื่อนห่วงแฟนรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเปล่าเนี่ยนะคะ นะประตูรักเปิดจ้ะ ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ไม่สบายใจผิดหวังน้ำมูกไหลหรือถูกหลอกหรือบางทีคิดมากไปเองเนี่ยพอปลายสัปดาห์เก้าสิบดีแล้ว อยากได้โทรศัพท์ใหม่ปะอยากได้มือถือใหม่อยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้คอมใหม่อยากได้ของใหม่จะได้จ้ะ งอนกับใครจะกลับมาดีกันนะคะ ค้าขายต้นสัปดาห์อื่นๆเอื่อยๆปลายสัปดาห์กับดีเพราะฉะนั้นถ้ายอดขายมา drop ๆช่วงต้นสัปดาห์อย่าเพิ่งท้อนะเผื่อลูกค้าเขายังไม่ซื้อเขามาถามเขามาดูแต่เขามาซื้อเยอะๆช่วงปลายสัปดาห์เพราะว่าดวงเก้าสิบประตูเปิด งานออนไลน์ยังโดดเด่นอยู่แต่คุณต้องขยันทำให้มากอันนี้มันขึ้นเลยว่าทำตามอารมณ์ทำช้าๆผัดๆด้วย คำว่าผัดคืออะไรเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำน่ะก็ไม่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นต้องขยันให้มาก โทรศัพท์จะดัง อาจจะมาจากเพื่อนอาจจะมาจากงานอาจจะมาจากแฟนก็ได้ดีไหมดีนะคะเนาะเออแต่ระวังเรื่องเงินหน่อยอย่าชอบกระจายไอ้ที่เครียดๆเนี่ยโทรศัพท์ดังของมาส่งหน้าบ้านจ้านะคะเนาะเออก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสพบรักคนมีรักอยู่แล้วน้อยอกน้อยใจกันบ้างยังพูดคุยติดต่อโทรหากันดีนะคะเนาะถ้าไม่มีแฟนอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับคนที่เรารักก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะสัปดาห์นี้มันขึ้นไพ่คนหลอกนะก็ต้องระวังนิดนึง นะจ๊ะมาหลอกเรื่องเงินเนี่ยโดยเฉพาะใครที่ดูรวยดูมีตังเนี่ย โทรมาตลอดเลยยืมเงินฉันเนี่ยเออเขาจะเล่า พูดเรื่องเศร้าเล่าความเท็จเท็จนะไพ่แบบเนี้ยเออเพราะฉะนั้นต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีเนาะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวหรอกถ้ากังวลใจเรื่องเงินอยู่จะรอดไม่รอดจะได้ยืมหรือยืมแล้วได้หรือเปล่าจะได้เพราะโทรศัพท์มันจะดังไปในทางที่ดีเนาะอ๋อพี่ส่วนเกิดพศสองห้าหนึ่งหกนะคะอ่ะมาต่อจ้ะ นะคะ ตกงานมีโอกาสได้งานนะ เรื่องงานก็ค่อยๆจัดการแก้ไขไปเนาะ ขยัน active หน่อยถ้าโดนตำหนินะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสองเก้า อายุ สามสิบแปด ย่าง สามสิบเก้า เสืออยู่ในป่าจ้ะ เป็นเจ้าป่าด้วยหรือเปล่านะคะ ประตูงานเปิดจะโดดเด่นมากเรื่องคำพูดคำจาการเจรจาพูดคุยภาษีดี นะคะ งานที่ ทำไม่ได้ทำได้หมด งานใหม่ๆ alert โปรเจกต์ไอเดียขึ้นมาดีเลยจ้ะ ให้ตั้งใจขยันอดทนทำนานๆนะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ขี้เบื่อนะคะ เนาะ สอง สาม สี่ ห้า ดี ประตูงานเปิดจะไปพูดคุยจะ present จะขายของ จะโพสต์ จะพูด จะไลฟ์ จะทำอะไรทำเลย นะคะ นะคะ อันนี้แอบ พูดกลัวจังเลยอ่ะ พูดแล้วไม่ทำ หรือพูด อนาคตโปรเจกต์ขึ้นมาดีดีแต่ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะคะ ประตูเงินยังเปิดอยู่นะ เออ แต่ช่วงนี้บางคนได้เงินมาแล้ว บางคนกำลังจะได้เงิน บางคนก็คิดว่าจะเอาเงินไปทำอะไรไปซื้ออะไรดี บางคนก็ถ้าถูกมีโชค งวดใกล้ๆเนี่ยจะไปโปะหนี้ดีไหมหรือยังไง คิดจะใช้เงินอยู่ตลอดเวลาตัวเองนะคะ หาเก่งก็ใช้เก่งอะเนาะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ นะ ประตูรักก็เปิดอยู่ สัปดาห์นี้เขาบอกแบบนี้นะ ดวงคุณเนี่ยดี ถือว่าเปิดเกือบ เก้าสิบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่ดีรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ ถ้าไม่ดีอยู่ในศีลในธรรม ไพ่นี้เป็นไพ่พระ ถ้าไม่ดีมีปัญหาศึกษาหาความรู้เพิ่ม แต่หลายๆคนก็กำลังวางแผนในเรื่องของการเรียนเพิ่ม นะคะ คำว่าเรียนเนี่ยไม่ใช่ไปเข้าคอร์สไปเรียนแบบนั้นอย่างเดียวนะ การหาความรู้เพิ่มไม่ใช่การไปเรียนอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการเปิดนู่นเปิดนี่ฟังอ่านนู่นอ่านนี่เพื่อพัฒนาความรู้ ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไปเรื่อยๆ และมีความรู้ขึ้นมาเพราะประสบการณ์ก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ไพ่ใบนี้ดี ถ้ามีปัญหาเรื่องงานรู้จักข้อหาผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าไม่รู้วิ่งหาผู้รู้นะคะ ยอดขายเนี่ยมันขายได้ขายดีช่วงต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์จะอืดๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องของการค้าขายถึงเวลาต้องปรับปรุง เป็นจังหวะไปไหว้พระทำบุญไปไหว้พ่อแม่ไปขอพร นะคะ เนาะ ติดขัดมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามมีคนช่วยเหลือ โสดมีโอกาสพบรัก เออ นะคะ คนมีคู่อยู่แล้วให้อภัยดี แต่บางทีวุ่นวายเรื่องญาติพี่น้องหรือคนอื่น ถ้ารักที่ผิดศีลธรรมเหนื่อยหน่อยเนาะ รักจืดชืด บางคนน่ะ พอต้องอยู่เพราะหน้าที่ อันนี้ก็ค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปเนาะนะคะ สู้ๆ แต่ว่ารักใหม่ๆเนี่ย เขาหลายๆคนเนี่ยกำลังวางแผนจะไปเปิดตัวให้พ่อให้แม่รู้จักเนาะ ไพ่พระมาบางทีไพ่แบบเนี้ยไม่เหมาะกับการเปิดจัดงานมงคลอะไรใหญ่ๆโตๆนะบางทีอะนะคะ เนาะ บางทีเปิดตัวให้พ่อแม่ญาติพี่น้องรู้จักผูกข้อไม้ข้อมือกันก็ดีจ้ะ ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ไพ่พระมาช่วยนะคะ การลงทุนอะไรเสี่ยงๆยังไม่เหมาะ เหมาะกับการลงแรง ไพ่ใบนี้บางทีอ่ะถ้าเปิดว่าเอ๊ะเปิดธุรกิจอะไรใหญ่โตได้ไหมบางคนเนี่ยจะถามว่าเปิดร้านทำผมเปิดร้านเอ่อกาแฟดีไหมบางทีถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาในฐานดวงหรือหยิบขึ้นมาเนี่ยจะบอกเลยนะว่าไพ่แบบนี้ไม่เหมาะกับการเปิดร้านใหญ่ๆแต่เหมาะกับการพูดเพื่อขายเหมาะกับการเป็นนักขายเป็นตัวแทนขายหรือหายอะไรแบบซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีนะเออนะคะไพ่ก็เป็นตัวบอกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นบางทีการดูไพ่ก็เป็นการวางแผนชีวิตที่ดีได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทำอะไรศึกษาให้ดีจ้ะ นะคะเนาะมีคนพร้อมช่วยด้วย นะคะอ้าว ลืมแปะป้ายอันนี้อะไร เสืออยู่ในป่านะคะเอามาต่อนะ สุขภาพสัปดาห์นี้มีดวงไปหาหมอนะ มีดวงไปเจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยถ้าเราไม่ไปก็อาจจะพาคนอื่นไปแต่สัปดาห์นี้ระวังเจ็บคอไม่รู้พูดมากหรืออะไรนะคะเนาะอามาต่อค่ะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดเสือยืนคุมเชิงจ้ะสัปดาห์นี้เป็นยังไง เอ๊ะมันทำไมเดี๋ยวนะ ประตูงานปิดจ้ะสามสี่ห้าไม่ค่อยดีทะเลาะอะไรกับใครมาแล้วหรือยังระวังทะเลาะกับคนในที่ทำงานทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับคนใกล้ชิดแต่บางคนก็แค่ปวดฟันขอให้แค่ปวดฟันเฉยๆเนาะปวดฟันเสียวฟันมีปัญหาช่องปากช่องฟัน สามสี่ห้าไม่ค่อยดีนะวุ่นวาย นะคะ ประตูเงินก็ปิดเออช่วงเนี้ย มันได้ไพ่ดาบไพ่ไพ่ดาบอุปสรรคปัญหามาจากคำพูด การสื่อสาร เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเนาะ เออนะคะใบสุดท้ายจะดีไหม นะคะยังไม่ดีเท่าที่ควรประตูรักไม่ได้ปิดเนาะสัปดาห์นี้จะมีเรื่องทำให้หงุดหงิดหงุดหงิดถ้าเราปากร้ายถ้าเราใจร้อนนะคะถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ยปัญหาเยอะบางทีไม่ได้ปากร้ายไม่ได้ใจร้อนแต่เวลาจะพูดอะไรรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราพูดอ่ะมันดีหรือไม่ดีเขาคิดกับเราแบบไหนเซนซิทีฟอ่ะ เออนะคะ เจ็ดดาบเอ่อห้าห้าดาบสองดาบมาเนี่ยบางทีเนี่ยสัปดาห์นี้ขับรถอย่าใจร้อน นะคะบางคนโดนมีดบาด แต่มีดวงเดินทางถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามในช่วงนี้ให้อดทนจะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะสัปดาห์นี้อย่างเบาๆเนี่ยจะอยากหงุดหงิดไม่อยากคุยกับใครโทรศัพท์มือถือมีปัญหาบางทีทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะมาแล้วอ่ะบล็อกอยากจะคุยอยากจะปลดบล็อกเราบล็อกเขาบล็อกเขาบล็อกเรานะคะและบางทีพอบล็อกไปแล้วเนี่ยอยากรู้เรื่องเขาขึ้นมาไปเปิดดูไปได้ข่าวไปฟังคนอื่นมาหงุดหงิดซะอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อยู่นิ่งๆใจเย็นๆอย่าปากไว อย่าปากร้ายด้วยนะ เออนะคะเนาะเรื่องงาน ให้อดทนเรื่องงานอาจจะเจอเรื่องความเลื่อนล่าช้าสื่อสารกันผิดพลาดเราต้องถามดีๆเราต้องเช็ครายละเอียดให้ดีจะได้ปัญหาลดลงหน่อยหรือนิ่งๆนะคะเนาะบางคนเนี่ยเราพูดมากเขานิ่งแต่บางที เขาพูดมากเราก็ควรจะนิ่ง จะได้ไม่เกิดปัญหา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะคะ เนาะสู้ๆ ไม่สบายใจเกี่ยวกับคนที่เรารักลูกเต้าเพื่อนฝูง นะคะ เนาะ บางคนก็มีเหตุเสียเงินเสียทองเรื่องของคนอื่นด้วย บางทีโทรศัพท์มือถือตกน้ำ อุปกรณ์เสีย น้ำรั่ว น้ำซึม หงุดหงิด จุกจิก โอ๊ย ปวดหัว แต่บางทีก็ไม่อยากยุ่งกับใครเลยสัปดาห์นี้ดีจ้ะ นะคะ อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นสัปดาห์นี้ปวดหัวโสดๆไปก่อน จะหงุดหงิด ใครเข้ามาก็ทำให้หงุดหงิดอะ ช่วงนี้บอกไม่ถูก เป็นอย่างนั้นไหมคะ พิมพ์มาบอกกันหน่อยสิ เออ นะคะ อ่ะ มาต่อนะคะ สุขภาพดูแลตัวเองนิดนึงนะ เรื่องสะบักหลังสะบักไหล่เจ็บฟันนะคะ เนาะ สู้ๆ รอเงินรอก่อน รอใครปลดบล็อกก็รอก่อน ปิด ปิดไม่นานหรอก บางทีไม่คุยกันสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้หน้าก็ได้ข่าวแล้ว เผลอๆปลายสัปดาห์ อย่าไปทะเลาะซ้ำ นะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์ห้า อายุ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม เสือเดินผ่านป่าจ้ะ นะคะ ว่างๆเคาะหัวใจให้พี่หวานด้วยนะ ปีเถาะ สองห้าหนึ่งแปด รอก่อนนะคะ ประตูงานเปิดจ้ะ เออ กำลังวางแผนในเรื่องของการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ หรือกำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง แต่อย่าอารมณ์แปรปรวนนะ เออ ถ้ายังขายของอยู่ซื้อมาขายไป ขายอะไรก็ตามก็ยังซื้อง่ายขายคล่อง ใครทำอะไรก็ตามช่วงนี้ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ อยากจะต้องการความสำเร็จ อย่าทำทำหยุดหยุด ดวงแคล้วคลาดปลอดภัย บางคนก็ชีพจรรองเท้านะ ไม่ได้ ไม่ได้หยุดอยู่บ้านเลยอ่ะ เออ บางทีไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เดินไปบ้านข้างๆนี่แหละ เออ นะคะ นะ ประตูเงินเปิดจะ อู้ ค้าขายดีมีกำไร อิงโชคเขาไหม รับดวงเขาแท้ เขาหน่อยดีไหมนะคะ นะ เป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการค้าขาย มีความสุขกับการได้ทำนู่นทำนี่ ได้ทำอะไรที่ใจรักมีความสุข ประตูรักก็เปิดจ้ะ ไพ่ ไพ่ ไพ่มารอเลยอะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยดีมาก แต่มาเยอะก็จ่ายเยอะนะ สำหรับบางคนเนาะ บางคนหมดไปกับบริวารลูกเต้าหมาแมวนะคะ จะมีคนนั้นป่วยคนนี้เจ็บหมาแมวเราเจ็บลูกเต้าลูกหลานป่วยด้วย ตัวเราเองก็ต้องระวังพวกเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะ จะมีอาการแสบท้องนะคะ หรือมีปัญหาเนี่ยเรื่องกรดไหลย้อน ถ้ากินแล้วนอนจะไม่ work นะ ปีกุลยังไม่ไปเลยจ้ะ ต้องรอตอนท้ายเลยเนาะ เพราะสัปดาห์นี้เลิศมาก ตัวเอง นะคะ จะเปลี่ยนงานจะออกจากงานหวังอะไรที่จะลงทุนอะไรที่มันแบบทุ่มทุนทำเยอะๆไม่เหมาะนะ อันนี้มันเหมาะกับการทำสิ่งที่เราทำเป็นน่ะ งานช่างงานฝีมือโดยใช้ความรู้ความสามารถของเราในการจัดการบริหารน่ะ กลับเป็น เป็นเรื่องที่ดี ทำเล็กๆทำน้อยๆ พอกินพอใช้ไปเรื่อยๆ work นะคะ เนาะ คุณป้าหมึกนะคะ อ่า มาต่อนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ ถูกระงับเพื่อตรวจสอบมันเป็นยังไงจ๊ะ มีคนพิสดารมาอีกหรือเปล่านะอย่านะ คุณปลาหมึกน่าจะเป็นคนที่น่ารักและโอเคใช่ไหม <laughs> นะคะอ่ะมาต่อนะคะ มาต่อที่ใคร สัปดาห์นี้พี่หวานว่าดี มีไพ่เศรษฐีมารอด้วยนะคะ ขอให้โชคดีดวงเป็นเศรษฐีนะจ๊ะ เนาะไพ่สัปดาห์นี้มันบอกว่าถ้ามีเหตุให้ต้องจ่าย มันก็ยังจ่ายได้อยู่สำหรับคนที่มีเงินเยอะ ต่อให้ให้คนที่เงินน้อยๆหรือไม่สบายใจเรื่องเงิน มันก็มีเข้ามาให้จ่ายออกไปนั่นแหละนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจน้ำกันสักนิดนึงดูแลกันให้ดี ถ้าเขาป่วยก็ดูแลสุขภาพเขาให้มากเนาะนะคะ ส่วนใครที่ครองตัวเป็นโสด ชอบโสด ชอบมีเพื่อนก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันถือว่าโอเคจ้ะนะคะเนาะเออรักมีดวงห่างเหินด้วยนะ ห่างเหินจากลูกเต้า ห่างเหินจากแฟน ถ้าเราเป็นคนพูดดีใจดีน่ารักเนี่ยนะคะ ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ ถ้าเราพูดดี พูดไม่ดีไม่น่ารักบางทีลูกเต้าจะห่างหายนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราด้วยนะคะอ่ะครบจ้ะ ครบเหรอ ยังนะ อ่ะอีกอันหนึ่งสิ <laughs> นะคะ นะ มาต่อค่ะนะคะ มาต่อที่คุณที่เกิดพศสองห้าห้าสามอายุสิบสี่ย่างสิบห้าและสองสี่เก้าสามอายุเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้า นะคะ เอ่อ มีเสียงไหมคะพี่ๆพอดีมีสายเข้าอ่ะเนาะเออพี่หวานรอแป๊บหนึ่ง พี่ๆฝั่ง TikTok พิมพ์มาบอกหน่อยว่าเสียงหายไหมคะ พิมพ์มาบอกหน่อย เสียงหายไหมจ๊ะ พี่หวานยังไม่พูดเนาะ เอ่อมีโทรศัพท์โทรมาจากคลินิกน้องหมาน้องแมว เอ๊ะเราจะตัดทิ้งได้ไหมอ๋อไม่หายอ่ะโอเคงั้นพี่หวานพูดต่อขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณหมูนานะคะขอบคุณคุณเจมส์ขอบคุณคุณนกแม่ไลฟ์อ่ะขอบคุณทุกคนเลยอ่ะมาต่อทั้งนั้นอ่ะนะคะนะเสือลงจากภูเขาค่ะเกิดพศสองห้าห้าสามอายุสิบสี่ย่างสิบห้าและสองสี่เก้าสามอายุเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าจ้ะ โอ้ประตูงานเปิดมีดวงงานเลี้ยงเปิดร้านใหม่นะคะหรือทำอะไรแล้วชื่นอกชื่นใจมีความสุขกับคนในครอบครัวหรือลูกเต้าหรือเพื่อนฝูงก็ได้นะเด็กๆกำลังจะไปประกวดไปสอบอะไรมันเหมือน happy เนาะรู้สึกเหมือนจะได้แต่งสวยเป็นนางฟ้าเออเป็นเทวดามีความสุขอะนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะมีคนปรบมือให้ถ้าทำอะไรดีๆชื่นใจลูกคุณพ่อคุณแม่โอหรือเปล่านะคะคุณปู่คุณย่าก็ happy ดีประตูเงินปิดจ้ะสัปดาห์นี้ระวังป่วยนะคะเงินหายของหายหรือจ่ายซ่อมนู่นซ่อมนี่จ่ายอะไรกับเรื่องไม่เป็นเรื่องวันที่หก เจ็ด แปดไม่สู้ดีใครที่อายุเยอะแล้วดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีหน่อยหรือถ้าเด็กๆถ้าสุขภาพไม่ค่อยดีสัปดาห์นี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนะนะคะประตูรักถามว่าเปิดไหม มันเปิดแบบว่ามันก็เปิดนั่นแหละแต่ว่าสัปดาห์นี้จะหงุดหงิดหัวใจบอกไม่ถูกนะคะจะงานเยอะเรื่องเยอะเรื่องของตัวเองบ้างเรื่องของคนอื่นบ้างนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้จะบอกนะว่าลูกอะรักคุณ พ่อแม่ก็รักคุณนะเด็กๆ เขาจะทุ่มเททำอะไรเพื่อคุณหลายอย่าง คุณก็ต้องทำอะไรให้เขาชื่นใจด้วย ช่วงนี้เหมือนจะหงุดหงิดง่าย ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ไปไปแล้วเนี่ยจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ นะจ๊ะ บริหารจัดการเรื่องความคิด บริหารจัดการเรื่องงานให้ดี ส่วนคุณปู่คุณย่าก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เนาะ อย่าเอาแต่ใจอย่าหงุดหงิดง่ายนะคะ อย่าคิดมากเกินเหตุเนาะเจ็ดสิบแล้วหลายๆคนก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะ ช่วงนี้บางทีก็จะมี feel อยากจะทำนู่นทำนี่ให้คนที่เรารัก อยากจะช่วยนู่น อยากจะช่วยนี่ อย่าไปสร้างภาระอะไรให้ใครเพิ่ม เอาพอดีพอดี นะคะ เนาะ อ่ะ มาต่อ นะ มาดูเรื่องเรื่องสี อ่ะ อย่าพึ่งนะคะ สัปดาห์นี้พี่หวันจะบอกว่า นะคะ ประตูงานเปิด ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหงุดหงิดปากไม่ดีคิดลบไปเองด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย หายใจเข้าลึกๆนะคะ ประตูงานยังเปิดอยู่ ประตูเงินไม่ค่อยดี สัปดาห์นี้ประตูเงินเปิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบ คือเปอร์เซ็นต์คือปัญหา คำว่าปัญหาคือบางทีถูกหลอกไม่สบายใจเรื่องเงิน ถ้าเงินดีอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปเสี่ยงลงทุนอะไร หรืออย่าให้ใครยืมเนาะ เวลาประ ประตูเงินมันเปิดแง้มๆเนี่ย ไม่ควรเสียเงิน อาจจะอึดอัดใจหน่อยนะคะ ประตูรักเป็นยังไง ประตูรักเปิดจ้ะ เปิดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นประตูใบสุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นจะบอกนะ ต่อให้ประตูเงินเปิดแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาประตูใบสุดท้ายมันเปิดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะแก้ปัญหาได้ และให้ใจเย็นๆในเรื่องของความรัก จะพูดอะไรกับคนที่เรารัก จะเพื่อนรัก จะลูกรัก ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เนาะ อ่ะ มาเอาสีจ้ะ สีเอาเทพีโชคไป เทพีโชค อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับผู้หญิงด้วยนะ ผู้หญิงก็พิมพ์รับเทพีโชคไปจ้ะ เปิดประตูโชคและความสุขนะคะ หนุ่มๆก็รับไปเหอะนะคะ ผู้หญิงอุปถัมภ์หรืองานอะไรที่ทำเกี่ยวกับผู้หญิงก็จะโดดเด่นและดีมากเป็นพิเศษ โทนชมพูเขียวจ้ะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้เนาะ ไพ่สองใบเนี้ย นะคะ เป็นเรื่องความกังวลใจเรื่องไม่สบายใจ เป็นวิญญาณ เป็นหมาแมว เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทำบุญแล้วทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการ แบ่งบุญให้กับเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกาย โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะๆ เออ นะคะ บางคนบอกว่าถ้าไม่สบายใจเรื่องลูกเรื่องเต้า ไม่สบายใจเรื่องแฟน บางทีเราก็ทำบุญแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัวแฟน เทวดาประจำตัวลูกเจ้ากรรมนายเวรของเขาด้วยสักหน่อยก็ได้นะ เออ นะคะ เนาะ ได้เหมือนกัน ฝันไม่ดีฝันแปลกๆก็ สวดมนต์ส่งบุญไปให้หรือทำบุญให้เขา ทำบุญกับคนป่วยคนพิการนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ไปตรวจสักนิดนึงนะ โดยเฉพาะบางทีไม่รู้ว่าเป็นอะไร รู้สึกอยู่ดีๆก็ไม่ค่อยสบาย อยู่ดีๆแผลหายช้า อยู่ดีก็เป็นตุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก้า หนึ่ง สี่ สัปดาห์นี้มีลุ้นเหมือนกันเนาะ แต่บางทีมันจะเฉียดแค่นิดเดียวกลับให้ดี แต่อย่าซื้อเยอะเนาะ ถูกบ้างผิดบ้างแหละ เป็นตามสเต็ปของมันนะคะ เก้า หนึ่ง สี่ จ้ะ อย่าเล่นเยอะ